Welcome to Sky's Plants. Wow!
สวัสดีค่ะพี่ป้อม
สวัสดีครับผม
อ่าค่ะ วันนี้จะพาให้พี่ป้อมนะคะ พามาดูไม้ด่างของพี่ป้อมเนาะว่าพี่ป้อมมีไม้ด่างตัวไหนบ้างนะคะที่นี่อ่ะ
ได้เลยครับ
แนะนำหน่อยค่ะพี่ป้อม
อ่า แนะนำนะครับ
ค่ะ
เริ่มแรกเลยนะฮะ ก็จะเป็นเอาเสน่ห์จันทร์ก่อนเนาะ
อ่าได้ค่ะ
เสน่ห์จันทร์ครับ ก็มีตัวนี้
น้องบุตรของเรา
น้องบุตรนะฮะน้องบุตรตัวนี้อายุประมาณ
อ่า
สามถึงสี่ เดือนครับ
สามถึงสี่เดือนนะคะบุษราคัม
เป็นไม้เพาะจากตาหน่อ
ตาหน่อใช่ไหมคะ
เพาะตาซื้อซื้อตาหน่อมาแล้วก็มาเพาะ
ค่ะ
ค่อนข้างใช้เวลานานครับ
อ่าวิธีการถ้าสมมติว่าเราได้ตาหน่อมาค่ะพี่ป้อมเพาะยังไงอ่ะเลี้ยงเขายังไงบ้างคะ
ครับ เอ่อ อันดับแรกเลยเราอบกับสเปกน้ำมอสอย่างเดียวครับ อบจนกว่าเขาจะมีใบขึ้นมา
อ่า ค่ะ
แต่ตอนที่เขามีใบยังยังจะไม่มีรากนะครับ เขาจะมีรากตอนมี สองถึงสาม ใบรากเขาเริ่มมาแล้ว
ค่ะ
ถ้ารากเริ่มมาเมื่อเมื่อไหร่แล้วมันก็จะโตไวครับ
แล้วเราเอามาเลี้ยงกับวัสดุปลูกยังไงบ้างคะพี่ป้อม
วัสดุปลูกโปร่งๆเลยครับ ก็มีหินภูเขาไฟ
ค่ะ
เบอร์เล็กๆ แล้วก็เป็น
เพอร์ไลท์
เพอร์ไลท์ เอ่อ ผม ผมจะใส่เพอร์ไลท์มีอะไร vermiculite ด้วย แล้วก็มี
ค่ะ
มีขุยมะพร้าว
ค่ะ
มีแกบ แกบเผาอะ
แกบเผาแกบดำ
ผสม
อ่า
ลอง ลองก้นด้วยมะพร้าวสับ
ค่ะ
ครับผม จะใช้ประมาณสี่ห้า
รองก้นด้วยมะพร้าวสับ
อย่างนี่แหละฮะ
อ่า
โปร่งๆไว้ก่อนครับ
โปร่งไว้ก่อนคือเหมือนกับว่ารดน้ำลงไปให้น้ำมันไหลลงจอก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 อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเวลาเราอย่าพยายามทำให้น้ำมันขัง
อ่า
คือไม้พวกนี้เวลาเราสังเกตง่ายๆคือเรารดน้ำปุ๊บให้มันรีบระบายออก
อ่า
ไวๆอ่ะจะดีครับ
เพราะว่าไม่งั้นรากมันก็จะไม่ค่อยโอเคใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับรากมันจะเน่าได้ เพราะพวกนี้เป็นไม้ที่รากเน่าง่ายครับ
อ่า
ต้องระวังมันเลี้ยงยากมันถึงแพงครับ
อ่าเลี้ยงยากไม่พอนะจ๊ะชอบหลุดด่างด้วย
หลุดด้วย หลุดเขียวด้วย ก็มีนี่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 ใบเนี้ย
อ่า
จะมีหลุด หลุดเขียวมา แต่ไม่เป็นไรใบใหม่จะมาละเดี๋ยวได้ลุ้นกันครับ
อ่า สีสวยสีสวยมาก
ใช่
ราคานี้คุณป้อมปล่อยที่เท่าไหร่คะ
ต้นนี้ผมปล่อยไปราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าถึงหกหมื่นครับ
อ่านะคะสำหรับไซส์นี้เนาะ
ไซส์นี้ครับ ใหญ่ใช้ได้นะ
ใหญ่แล้วนะ
เทียบกับมือนะครับ
ถือว่าราคาดีมากเพราะว่าคุณอาจจะเห็นไซส์เนี้ยอยู่ในราคา เจ็ดสิบแปดสิบเค ได้
ใช่ครับ มัน
นะคะ
แพงเรื่อยแพงเรื่อยครับ
สำหรับบุตรเพราะว่าบุตรนะคะเป็นไม้ที่ราคาไม่เคยตกสูงแล้วสูงเลยไม่หลุดนะคะไม่ไม่หลุดต่ำกว่าหลักหมื่นน่ะ
ใช่ครับ ใช่ หมื่น ใช่ครับ
หมื่นคือครึ่งแสนนะคะ
เนี่ยผมมีบุตรหลุดเขียวด้วยฮะ ซื้อตามาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ลุ้นมากชอบลุ้น ก็ซื้อข้อตามาเสร็จแล้วก็อบสเปกน้ำมอส
อ่า
แต่ว่ามันไม่ด่างเลยครับ
เราก็ลุ้นกันต่อไป
มันเขียว มันเขียวแต่สูตรของผมคือถ้ามันเขียวเราก็เอาไปลงดินไว้ทางนู้น
อ่า ไหน ไอตัวไหนคะที่หลุดเขียวของคุณนะคะ
มาตามมานี่นะครับ
<laughs> ขอไปชมหน่อย น้องบุตรหลุดเขียว
บุตรหลุดเขียวเราจะเลี้ยงทิ้งๆไว้เลยเลี้ยงแบบลงดินเลยครับไม่ต้อง
อ่า โตไวๆนะลูกนะ
โตไวครับเนี่ย พวกนี้จะเป็นบุตรหลุดเขียวนะฮะ
อ่า
สามต้นเนี่ย
ก็คือชิ้นตามาจากเจ้าบุตรนั่นแหละ
ใช่ครับแม่ด่างสีชมพูอย่างสวยเลย
อ่า เราซื้อมากี่ กี่ กี่ กี่ตาคะ
ผมซื้อมาสี่สามสี่ตาครับทับทำเน่าไปตาหนึ่ง
อ่า อ่า ทำเน่าตาหนึ่ง
<laughs>
แล้วก็ด่างมาตาหนึ่ง นอกนั้นไม่ด่าง
ใช่ครับด่างมาตาหนึ่งแต่ว่า
อ่า
โอกาสเขาจะด่างอีก จะมีอยู่ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่า เราก็ลุ้นกันไป
เขาเขาต้องเอ่อรอให้ใหญ่แล้วเราก็ตัด
เนาะ
ออกยกยอด
อ่า
ลองมาลุ้นตาอีกทีนึง
ประมาณนั้น นี่ก็คือบุษราคัมสำหรับเอ่อ
บุษราคัม
มาจากหน่อตาเนาะ
ใช่ครับ
มาจากตานะคะ ใช้เวลาประมาณสามเดือนได้ไซส์นี้
ใช่ ใช่ครับ
เป็นอะไรที่ไฟว่าน่าลงทุนนะ
ใช่ครับไม้
ดูโอเคมากเลย
ตัวนี้
สวยนะ
ผมว่าไปไปได้อีกไกลครับไม้บุตร
ใช่ บุตรเป็นไม้ไทยที่ ที่ราคาไม่เคยตก
ใช่ครับ
ไม่ตกเลย
แล้วสังเกตสวนใหญ่ๆ
ต้องมี
ต้องมี ต้องมีบุตร
มีบุตรปุ๊บก็จะต้องเป็นจันดำด่าง
ใช่
อ่า มันจะเป็นสเต็ปนั้นไปนะคะ
ดำด่าง ใช่ครับดำด่างก็จะแพงขึ้นไปอีก
ใช่ เป็นล้าน เป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้ยแพงเกินครับ
เออ
มีบุตรแล้วก็มีธิดา
ไม่ใช่บุษราคำเธอไม่ใช่บุตรธิดา
<laughs> อืม
อ่ะต่อไป
ต่อไปเป็น
ประกายดาว
เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับตอนนี้ก็
อ่า
ผมเลี้ยงมาสักแปดเดือนแล้วครับแต่ไม้นี่น่าจะ ปีกว่าละตอนนี้เขาเคยให้ลูกให้หน่อลูกมาสามต้นแล้วครับใหญ่
อ่า ได้สามต้น
ขายไปหมดละ
ขายไปหมดแล้ว
ก็ติดจองไปหมดแล้วตอนนี้ก็จะมีเอ่อหน่อตา ตอนที่ผม รื้อรากเขาจะมีหน่อเหลืออยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดหน่อ
อุ้ย
เจ็ดแปดตาน่ะ
ข้างใต้อะเหรอ
ข้างใต้ครับ
อ่า
ก็เก็บไว้ก่อนก็คือเดี๋ยวมันก็คงจะแทงมาเองอ่ะ
อ่า ก็คือเราไม่หั่นหรอก ไม่ ไม่ผ่าหรอก
ไม่หั่นครับไม่หั่น
รอรอให้เขาขึ้นมาเองดีกว่า
ใช่ครับเพราะว่าไม้หน่อมันโตไว
อ่า ไม้หน่อโตไวกว่า
ใช่ครับแต่ว่าแม่เขาอ่ะ
นะ
จะให้หน่อช้าหน่อยเขาถึงพากันหั่นตากันไงครับห่วงลูกพวกเนี้ย
อืม อ้าว พวกเสน่ห์จันทร์เนาะ
ห่วงมากเลยใช่ใช่
ห่วงมาก อ่า เหมือน เหมือนต้องแก่มีอายุเต็มเต็มจริงๆแหละ
ใช่ครับ
ถึงจะยอมแทงลูกออกมา
ใช่เนี่ยจริงๆต้องเปลี่ยนกระถางไซส์
ใหญ่และ
ใหญ่ๆได้ละ
อ่า วัสดุก็เหมือนกันกับบุษราคัมใช่ไหมคะ
เหมือนกันกับบุษราคัมเลยครับแต่ต้นนี้ผมจะลองจะใส่รองน้ำไว้
อ่า อ่า รองน้ำไว้
คือเราไม่ต้องไปลดตรงเนี้ย
ไม่ให้ ไม่แบบ ไม่ลดด้านบนให้ดินมันแน่น
ใช่ครับ
อ่า เป็นการรองน้ำแทน
สมมติว่าน้ำนี้แห้งหมดเราก็เติมตรงนี้เอาก็ได้
อ่า
เติมเติมเติมตรงเนี้ย
นี่ก็คือเทคนิคของพี่ป้อมนะคะสำหรับการ
ใช่ครับแล้วก็มีใส่เจ้าหินภูเขาไฟไว้ข้างใต้
อ่าใส่ทำไมอ่ะพี่ป้อม
เวลา มันจะได้ระบายน้ำเวลารากเข้ามาเขาแทงมาข้างล่างเนี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวรากเขาจะออกมา
ไม่งั้นมันก็จะทับลงไปเกินไป
มันทับรากครับใช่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 
ไม่ดี มันจะเน่าได้เนาะ
ไม่ดีครับ
ก็สูงขึ้นมาหน่อย
สูงขึ้นมาหน่อย
อ่ะ อันนี้ก็สำหรับส่วนของเสน่ห์จันทร์
ประกายดาว
อ่ะ สองตัวนั้น
เอาต่อมาจะเป็น
กวักใบโพ
นางกวักใบโพด่างนะครับ
ค่ะ
สังเกตดีๆนะครับผมมีอยู่สองต้น
มีสองตัว ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าด่างเหลือง
ด่างเหลือง
เหลืองอ่อยเลยครับแต่ว่าจะมีแบบ
เขียวแซมแซม
ใช่ครับเป็นด่างเหลืองนะฮะ
อืม อันนี้คือกวักใบโพด่างเหลือง
ใช่ครับอันนี้จะเป็น
เหลือง
เขาเรียกว่าเป็นด่างทองครับ
อันนี้คือกวักด่างทอง
ใช่ คนจะสับสนกันอันไหนเหลืองอันไหนทอง
ต่างกันยังไงอ่ะ
ต่างกันตรง ถ้าเป็นประกายทองเนี่ย เขาจะตัดเขียวกับเหลืองชัดเจนเลยนะ
อืม เป็นปื้นแบบเป็นแบบปื้นปื้นแบบว่าประประอย่างนี้โอ้สวย
ใช่ใช่ครับ ถ้าด่างเหลืองนี่มันจะเหลืองไปเลยดูง่ายๆนะครับมันจะมีเหลืองกับเขียวเหมือนกันแต่เขาไม่ค่อยเป็นประกายแบบนี้ไง
อ่า
ไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยแต่ต้นเนี้ย ด่างเหลืองผมจะแปลกอยู่อย่างหนึ่งฮะ
มันเหลืองมากไปเลยนะ
มันเหลืองจนติดประกายก็มีครับประกายเหลืองอะเรียกไป
เหลือง เหลืองมากๆเลยของพี่ป้อมอ่ะ
มันเหลืองแบบใช่ครับเหลืองมากเลยเหลือง
หนูไม่เคยเห็นด่างเหลืองที่มันเหลืองขนาดเนี้ย
มันแปลกดี
อ่า ส่วนประส่วนประกายทองเนี่ยจะแพงกว่าด่างเหลืองถูกไหมคะ
แพงกว่าประมาณ สามเท่าตัวครับ
อ้าเหรอ
ใช่
อ่า ถ้าเปรียบราคาคือถ้าตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่เนี่ย
สมมุติว่าตัวนี้ห้าพัน
อ่า
ต้นนี้ก็จะอยู่หมื่นห้า
อ่า ต้องสามเท่าแบบนั้นเลย ในไซส์ที่ต่างกันด้วยนะคะทุกคน
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ ค่อนข้างจะหายากมากเลย
แพงสุด แพงสุดของตระกูลไอ้กวักใบโพคือตัวไหนคะ
ด่างทอง ผมว่าน่าจะไม่ขาวก็เหลืองทองนี่เอ้ยประกายทองนี่แหละครับ
ประกายทองนะคะ น่าจะประมาณนั้น
ใช่ด่างขาวก็แพง
หายากด้วยนะ ประกายทองเนี่ย
ใช่ครับ
อ่า
ก็เป็นไม้อีกตัวที่น่าสะสมครับ
จริงๆ พวกตระกูลกวักใบโพค่ะ มันจะมีแบบด่างประมาณหกประเภทไหมพี่ป้อม
ใช่ครับหกประเภทครับแยกออกมา
อ่า แล้วเขาอะก็จะมีกลุ่มคนเล่นอยู่แล้วนะคะอาจจะไม่ดังเนาะ
มีครับมีกลุ่มเฉพาะ
อาจจะไม่รู้แหละว่ามันมีคนเล่น
ใช่ยังบางคนยังไม่รู้เลยว่าเป็นเป็น
มีราคามาก
แลเลยแหละ
อ่า
บางต้นเป็นแสนนะฮะ
ใช่
ด่างประกายทองด่างขาวเนี่ย
เพราะว่าไฟเพิ่งไปทำน้องอาร์ตี้มา
แล้วก็จะมี
น้องอาร์ตี้ก็บอกว่าประกายทองนี่แหละควรมีเป็นแสนก็ม
ใช่ครับ เป็นแสนีก็มีแล้วก็จะมีด่างครีมก็คืออาจจะเป็นสีเหลืองแต่ว่ามันเป็นขาวๆอมครีมอ่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่
ไม่เคยเห็นเลยอะ
ด่างครีมก็กำลังมาเหมือนกันก็น่าเก็บ
อ่า ใครที่ไม่ทราบนะคะ สามารถไปแบบ Google ได้หรือว่าไปหาในกลุ่มในใน Facebook เนาะ
อ่าหาในกลุ่มได้ใช่ครับ
จะมีแหละ เป็นกลุ่มแบบนางกวักอย่างเงี้ย กวักใบโพนะคะคุณก็จะได้เปิดโลกของคุณเลยว่ามันมีจริงๆนะคะราคาเป็นหมื่นเป็นแสนน่ะ
ครับ ใช่ มีครับ แพงด้วยครับแล้วเป็นไม้มงคลของ
เออ ของไทย
บ้านเราของไทยเราด้วยน่าเก็บ
ใช่ ไม้ไทยนี่แพงเยอะนะคะ หลายตัวเลย
แพงเยอะมากเลย
ดูแบบแค่บุษราคัมนี่แหละ ใครจะรู้ว่าเป็นแบบเป็นแสนได้เนาะบุษราคัม
<laughs> ใช่ครับ
อ่ะ วัสดุปลูกเหมือนบุตรไหมคะ สำหรับนางนางกวักเนี่ย
วัสดุปลูก เอ่อเหมือนบุตรเลยครับโปร่งๆเลย
อ่า
สังเกตต้นอันนี้กระถางนี้ผมจะเน้น แต่จะเพิ่มเติมก็คืออาจจะมี popper ก็คือดินอะไรนะเอ่อ
แล้วก็บอกเออดินเผาเม็ด
ดินเผาอะ
popper เม็ดดินเผามวลเบา
ใช่แล้วก็มีหินภูเขาไฟมี มะพร้าวสับ
อืม
มีเพอร์ไลท์มีเวอร์ vermiculite
ค่ะ
แค่นี้แหละครับแล้วก็มีใบก้ามปูบด
การรดน้ำของพี่ป้อมอะค่ะ สังเกตยังไงบ้างคะ จับแล้วแห้งค่อยรดหรือว่ารดทุกวันหรือยังไง
อืมสักสี่วันลดครั้งก็ได้ครับสามสี่วันเราไม่ต้องจำเป็นต้องลดทุกวันครับ
อ่า ไม่จำเป็นสังเกตเอาเนาะ
ใช่ครับ ถ้าลด โดนใบมันทุกวันก็อาจจะมีอาการใบช้ำน้ำ
อ่า
แบบนี้เป็นต้นแล้วก็
ใบช้ำน้ำคือแบบบุตรนี่นะคะ ที่พี่ป้อมบอกว่า
ใช่ครับนี่นี่นี่เพราะว่าเรา
พี่ป้อมลดเยอะ
อาจจะเป็นด้วยวัสดุดินเก่าไม่ค่อยดี
อืม
ใบก็ถึงช้ำ แล้วก็ อากาศช่วงเนี้ย มันจะมีช่วงช่วงก่อนที่เป็นหน้าฝนนะครับ
ที่ฝนตกหนักเยอะๆเลยอะเนาะอ่า
ใช่ช่วงนั้นน่ะ
ดูโรงเรือนนะคะ ไม่ ไม่ได้ใส่หลังคานะคะต้น
เปิด ใช่ครับเป็นสแลน ห้าสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วปัญหาคือหนึ่งจะเป็นสแลนเงี้ยเวลาฝนเขาตกมา
ค่ะ
น้ำเขาจะรวม เป็นเป็นหยดใหญ่อะ
อ่า
แล้วมันจะตกมาลง
สักที่หนึ่ง
สักที่หนึ่งแล้วมันก็จะเป็นแบบ ใบของเราจะเป็นแบบช้ำตรงนั้นเลยอย่างเงี้ย
ซ้ำไปเลย
บางทีเราต้องยกหนี
อ่า เราต้องคอยสังเกตด้วยถ้าโรงเรือนเราไม่เอ่อเป็นสลัด
ใช่ เพราะว่าเราเลี้ยงกึ่งธรรมชาติเลยแบบถ้าโดนฝนก็ให้มันโดนไปเลย
อ่า อ่า จริงๆมันก็แข็งแรงแหละ
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่ป้อม
เราก็ต้องยอมมันมีข้อดีข้อเสีย
อ่า
ข้อดีคือไม้เรา แข็งแรง
ทนทานแน่นอน
ไม้เราต้องทนแน่นอน
อ่า แต่ว่าข้อเสียก็คือมันก็จะเกิดแบบความเสียหาย
ใช่ครับถ้าเป็นไม้ด่างจัดๆถ้าโดนแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีอย่างพวกโอกิอย่างเงี้ย
ได้บ้าง อ่า ดูโอกินะคะ
ใบ ใบขาวเยอะถ้าเมื่อว่าโดนน้ำฝนเป็นเม็ดใหญ่ๆอ่ะมันก็จะเป็นอาการช้ำน้ำ
ช่วงที่มันขาวเยอะอะ ตรงไอ้ส่วนที่มันขาวเยอะๆอะค่ะ มันจะ มันจะช้ำแน่นอน
แน่นอน
แต่ถ้าเป็นขาวสลับเขียว ขาวเขียวเยอะๆอะ ไม่ ไม่ค่อยมีปัญหา
ไม่มีปัญหาชอบเลยแหละ
แต่ถ้าขาวล้วนเนี่ย <laughs> โดน
เขาจะชอบครับ
โอกิเป็นอะไรที่สวยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ลูกดกด้วยใช่ไหมพี่ป้อม
ลูกดกครับต้นนี้ผมแยกลูกได้สามสี่ต้นแล้วเหลือเหลือเหลือลูกอยู่ประมาณหกเจ็ดต้น
ซื้อมาตอนไซส์ไหนคะพี่ป้อมคะ
เล็กๆซื้อมาตอนสี่ใบเล็กๆเองครับ
สี่ใบเล็กๆหมายถึงว่าไอเหมือนไอลูกตัวนี้ไหมคะ
เลี้ยงได้สองสามเดือนเองโตไวมาก ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าลูกที่ลูกตัวนี้อีก
ใช่สูงตอนนั้นน่าจะเท่าเท่าบุตรเนี่ยตอนนั้นซื้อมา
อ๋อโอเค แล้วก็เลี้ยงจนสามสี่ใบแล้วก็
ใช่
พุ่งเลยทีนี้
พุ่งเลยเพราะว่ามันต้นเนี้ย มันจะกึ่งฮาร์ปกึ่งเขียว
อ่า ด้านหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
มันจะเป็นด้าน
มันค่อนข้างจะโตไว
เพราะว่ามันมีเขียวด้วยฝั่งหนึ่งมันทำให้ต้นโตไวด้วยแหละ
ใช่ใช่ใช่ข้อดีข้อดีของไม้มันเขียวเยอะมันก็ต้นโตไวถ้าเป็นไม้ด่างเยอะมันก็จะโตช้าหน่อยครับ
เกี่ยวไหม คือด่างเยอะก็สวยแหละ แต่ว่าโตช้าแน่นอน
ใช่ แต่เขาให้ลูกสวยสวยใช้ได้
ใช่ เห็นไหมดูสิ ลูกด้านหนึ่งก็โอ้โหสีดีมากอะลูกเนี้ย
แต่อันนี้จะออกติดเผือกเยอะหน่อย เพราะว่าเขาเกิดทางเผือก
เพราะมันจะมีฝั่งด้านเผือกเนาะ
มันจะ อ่าใช่ครับ
อ่า พี่ป้อมมีวิธีการเลือกไม้พวกนี้ไหมอะ
เขียว
เวลาไม้ด่างอะอะ ถ้าพี่ป้อมเลือกพี่ป้อมจะ
ไม้ด่างเหรอ
เอ่อ ให้เลือกประมาณไหนดี
ให้เลือก ไม้ด่างเหรอครับ ก็ดูความด่างของเขาว่า ด่างเยอะหรือด่างน้อยให้เลือกด่างเยอะๆหน่อย
อ่า
แต่ก็ไม่ไม่ถึงกับเขียวเลยอย่างเงี้ยครับก็คืออาจจะ
อ่า แต่อย่าติดเผือกเยอะอย่างเงี้ยไหม
ใช่ครับอย่าอย่าติดเผือกเยอะติดเผือกเยอะมันจะอย่างนี้เลยฮะเหมือนบอนกระดาษ
อ่า อ่ามาดู
เผือกฮาร์ป ใส่ฮาร์ปก็จะลำบากหน่อย
มันต้องมีความเสียหายแหละ
ใช่เพราะว่าผมเลี้ยงแบบฝนแบบเต็มๆเลยไง
อ่า
หักอันนี้มาหักตอนขนส่งมา
อ่า
ช่างมันครับเดี๋ยวเราตัดทิ้งใบใหม่นี่ก็ใบใหม่
อ่า
แต่ว่ามันขาวจัดครับ เผือกเลย
อ่า
เวลาโดนน้ำฝนก็จะมีอาการช้ำน้ำแบบนี้ครับ
ก็คือจะเกิดอาการแบบเนี้ยมากกว่าไอ้ใบที่แบบว่า แบบไม่ไม่ค่อยเผือกไม่ค่อยขาวเยอะอ่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่ก็ได้ความสวยก็เลือกเอาความสวยก็ต้องมี
เลือกเอาครับมันมีข้อดีข้อเสียครับ
อ่ามีการแลกมา
แล้วก็เขาไม่ค่อยทนแดดเท่าไหร่นะ
อ่าใช่ใช่
ถ้าโดนแดดนี่ไหม้เลยนะครับ
อ่า
โชคดีตรงนี้มันมีสแลน มันมันอยู่ได้ครับ
วัสดุก็เหมือนกันเลยเหมือนกับ
เหมือนกันครับ
ก็คือใช้วัสดุเนี้ยกับทุกๆไม้เลย
ทุกๆไม้ได้หมดเลยครับ
อ่านี่ออดิบใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้ออดิบด่างขาวครับ
ออดิบด่างขาวนะ
อายุ สามเดือน
สะอุ้ยสามเดือนโตขนาดนี้แล้ว
สามเดือนครับสามเดือน
โอ้โตไวมาก
ผมได้มาตอนเล็กๆเองครับได้มาสักประมาณ หนึ่งคืบ ประมาณคืบ
มีวิธีการเทคนิคในการดูช่วงไหนเปลี่ยนกระถางไหมคะต้องให้ไม้ประมาณไหนถึงเราค่อยขยับกระถาง
ก็ เราเราดูแบบ ถ้ามันใหญ่อย่างเงี้ยฟอร์มขนาดนี้เราก็สมควรที่จะเปลี่ยน กระถางหรือ
ลงดินไปเลย
ลงดินไปเลยหรือไม่ก็เอากระถางแปดสิบ
บ่อบ่อบ่อปูนแปดสิบลงไปเลย
บ่อปูนไปเลยครับ แล้วเขาก็จะใหญ่ ไปเลยครับ
ใหญ่ตามกระถางใหญ่ตามรากที่มันหากินได้ใช่ไหมคะประมาณนั้นอ่า
ใช่ครับ แต่ข้อดีของ เลี้ยงใส่กระถางนี่คือหนึ่ง มันมันเขาเรียกว่ามันให้ ให้ไข่ไวให้หน่อไว มันจะเป็นสูตรอีกเทคนิคหนึ่งคือ
เหมือนกับว่า
บังคับ
บังคับให้เขาออกเพราะว่าเขาหากินได้แค่นี้
ใช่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 
อ่า สมบูรณ์ไปนางสวยนะคะแต่ว่านางไม่ค่อยให้หน่อ
ไม่ให้เลยนางจะสวยอย่างเดียวใหญ่โตมโหฬารไปเลยครับ
อ่า มันก็จะมีแบบว่าเลี้ยงดูฟอร์มกับเลี้ยงเอาจำนวนถูกไหมพี่ป้อม
อ่าถูกต้องครับผม
ใช่ไหมเนาะอยากดูฟอร์มใหญ่ๆก็ใส่ไปเลยแปดสิบ
ใช่
แต่ว่า
ใส่ไปเลยลงดินไปเลยก็ได้ครับ
<laughs> อ่า
ออดิบมันเป็นเป็นเป็น ต้นใหญ่นะเวลาเขาฟอร์มมันสูงเป็นสองเมตรก็มีนะครับออดิบ
มันก็คือไอ้ตัวที่เรากินกับส้มตำใช่ไหมพี่ป้อม
ใช่ครับเนี่ยเราก็ตัดจิ้มได้ครับ
อืม กล้าตัดไหมเป็นไฟก็ไม่กินอ่ะ
ผมมีต้นเขียว <laughs> จะเลี้ยงฟอร์มแล้วก็ตัดจิ้มเลย
<laughs> นี่สวยมากนะคะนี่สำหรับออดิบนะคะ
ครับ
ราคาต้นเล็กๆเท่าไหร่คะเริ่มต้น
ราคาต้นเล็กๆเริ่มต้นที่พันห้า
หนึ่งพันห้าร้อยอ่า
สองพันห้าถ้าไซส์ใหญ่งี้ก็อาจจะเป็นหมื่นหมื่นสองหมื่นห้าแล้วแต่
อ่า
ความด่างของเขาครับ
แล้วออดิบมันมีหลายหลายสีเนาะพี่ป้อม
มีหลายสีครับมีมีที่เขาเล่นเล่นกันเลยก็จะเป็นเป็นด่างเหลือง
ด่างเหลือง
ภาคใต้ครับแต่ค่อนข้างจะแพงมากครับ
อยู่ไซส์ถ้าสมมติว่าด่างขาวอยู่พันห้าถ้าเป็นด่างเหลืองจะอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
ด่างเหลืองอยู่ประมาณสี่หมื่นครับ
ต้นเล็ก
ต้นเล็กๆใช่ครับผม
อยู่สี่หมื่นโอ้โห
อะไรเขาเรียกว่าด่างเหลืองอันดามัน
อ่าอันนั้นสำหรับเอ่อออดิบนะคะก็คือด่างเหลืองนั่นแหละแพงสุดและ
ใช่ครับ แพงสุดๆแล้วก็มีด่างโอกิมีด่างหินอ่อน
มีด่างสามสงสามสีอะไรพวกนั้นด้วยใช่ไหม
ด่างสามสีด่างไตรคัลเลอร์
เออมันมีหลายแบบเนาะ
มีหลายแบบ
อ่าโอเคนี่สำหรับออดิบนะคะ
ครับผม
โอเคได้ความรู้เยอะแยะมากมายไม้ใบของพี่ป้อมก็มีนะคะนู่น
อ่า ก็พอมีครับ แล้วก็ไม่ไม่ไม่เป็นร้านใหญ่อะไรอย่างนี้หรอกคือชอบเลี้ยงมากกว่าชอบปลูก
ทั่วไปอย่างนี้อ่า อืมพี่ป้อมบอกว่าพี่ป้อมชอบเลี้ยงต้นไม้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ครับแล้วก็เอ่ออาจจะมีแบบเพื่อนๆ
แบ่งขายได้บ้าง
ขอแบ่ง ถ้ามีจำนวนแล้วก็แบ่งใช่ครับ
ถ้าเขาเกิดลูกมีมีลูกมีจำนวนพี่ป้อมก็แบ่งขายนี่นะคะ
ครับ
อ่าไม่ได้ขายแบบเป็นจริงจังอาชีพนะคะ
อ่าไม่ได้เป็นอาชีพไม่ได้เปิดร้านไม่มีหน้าร้านครับ
ไม่มีหน้าร้านนะคะเป็นบ้านเลยนะ
เป็นบ้านเฉยๆครับแล้วก็ชอบปลูกแบบเหมือนคนรักต้นไม้ทั่วไปครับ
อ่าประมาณนั้นพอแบบว่ามีได้ถ้าได้ทำจำนวนพี่ป้อมถึงจะได้แบ่งขายประมาณนั้น
ใช่ ใช่ครับมันก็เป็นรายได้เสริมของเราไปครับ
อ่า โอเคพี่ป้อมขาขอ Facebook แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อค่ะ
Facebook เอ่อป้อมดีๆเลยนะครับเป็นภาษาไทยพิมพ์คำว่าป้อมดีๆนะครับแล้วก็เป็นเบอร์โทร
ค่ะ อ่า ค่ะ
ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง สี่ สี่ ครับ
อ่านั่นนะคะใครสนใจตัวไหนนะคะทักแชท
ใช่ แอดไลน์มาเบอร์นี้ก็ได้
อ่าทักแชทสอบถามพี่ป้อมได้เลยนะคะพี่ป้อมส่งทั่วไทยเด้อขายออนไลน์เนาะพี่ป้อมเนาะ
ใช่ครับ ส่งทั่วไทยครับ
โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ป้อมมากนะคะสำหรับเทคันิคดีสวัสดีค่ะ
คร บสวัสดีครับ